Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
เดี๋ยวมาดูประเด็นนี้ครับกับประเทศไทยที่ล่าสุดก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ Official จาก Dorna Sport เจ้าของลิขสิทธิ์ของการแข่งขัน MotoGP นะครับข่าวนี้ออกมาเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนนะครับเราไม่ได้มาไลฟ์แต่ว่าวันนี้มาพูดคุยกันแล้ว ประเด็นนี้นะครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในมุมของผมนะผมเซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรที่ได้เห็นว่าประเทศไทย ตอบรับข้อตกลงที่โยกมาจัดการแข่งขันเป็นสนามแรกของฤดูกาลในปีหน้านะครับแต่มันก็มีปัจจัยที่สอดคล้องหลายอย่างนะครับ ในตอนนี้นะครับ MotoGP เนี่ยถ้าเราจะว่าตามตรงสนามแรกๆของฤดูกาลอาจจะมีความสนใจหรือว่าได้รับแรงกระตุ้นในแง่ของการซื้อตั๋วซื้อบัตรอาจจะน้อยไปสักเล็กน้อยหนึ่งนะครับถ้าเรามองถึงกาตาร์เงี้ยกาตาร์ก็ตั๋วก็ไม่ได้โซเอานะอาจจะด้วยส่วนหนึ่งคือเขาจัดกลางคืนด้วย แล้วการที่จะโยกไปจัดการแข่งขันเป็นสนามแรกๆของฤดูกาลเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือการต่อสู้ในแง่ของคะแนนสะสมการลุ้นแชมป์มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็ฟอร์มของนักแข่งหลายคนก็ยังไม่คงที่แต่มันก็มีความน่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยเราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆเป็นที่แรกๆของโลกเอาง่ายก็คือที่แรกนั่นแหละ ทั้งรถใหม่ทั้งนักแข่งใหม่นะครับการย้ายทีมใหม่ภายใต้สีเสื้อใหม่เท่ากับว่าพวกเราจะได้สัมผัสก่อนในสนามถ้าแฟนๆไปที่สนามนะครับไล่ไปดูกันนี่ก็เป็นภาพสวยงามนะครับกับปีที่ผ่านๆมาในประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็ถือว่าเป็น iconic หนึ่งของ MotoGP นะครับนี่เป็น shuttle แตนใช่ไหมแล้วก็พวกรถรับส่งต่างๆที่ถือว่ามีเอกลักษณ์มากนี่เห็นไหมรถ3ล้อถีบนะครับแล้วก็แฟนๆเยอะมากในฐานะที่เข้าไปชมการแข่งขันทุกปีนะครับก็เชื่อว่าหนึ่งในสนามที่สนุกที่สุดมีการเชียร์ที่มันมากจริงๆก็คือที่สนามช้างนี่แหละประเทศไทยตอนนี้ก็คือยืนยันมาแล้วนะครับจะจัดการแข่งขันสนามแรกของ MotoGP ในฤดูกาล 2025 และก็ 2026 ก็เป็นรายงานจาก Dorna Sport นะครับขณะเดียวกันข่าวจาก Press Release แรกนะครับจดหมายข่าวของ Dorna Sport ส่งออกมาก็ระบุไว้ว่าจะจัดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 มีนาคมปีหน้า บุ๊กไว้ก่อนนะครับ 28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 2 มีนาคมในปี 2025 ซึ่งเขาก็ remark ไว้นะครับว่า ตัวนี้เป็นกำหนดการที่ยังไม่ได้ confirm 100% เพราะว่าจะต้องรอเขย่าหลาย ๆ อย่างก่อนนะครับ อาจจะมีการขยับเล็กน้อยเรื่องของวันที่ แต่ที่แน่ ๆ คือไทยจะเป็นสนามแรก 2 ปีติดต่อกัน นอกจากนี้ครับ ประเทศไทยก็จะได้ รับ บทบาทนะครับ รับหน้าที่เป็นสนามที่ใช้สำหรับ การทดสอบในช่วง Pre-Season Test ด้วย นะครับ Pre-Season Test ก็คือการทดสอบรถแข่งก่อนที่เข้าสู่ฤดูการแข่งขัน ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการ test ที่มาเลเซีย 2 ครั้งนะครับ 2 ครั้งที่ว่าก็คือ Shakedown Testing ก่อนนะครับ แล้วก็จะมา เป็น Official Test ที่เซปัง ในเบื้องต้นนะครับเซปังจะยังคงได้รับหน้าที่นั้นอยู่นะครับ ก็คือ Shakedown Test กับ Official Test ครั้งแรก แล้ว หลังจากนั้นนะครับ การ test ที่กาตาร์จะถูกตัดออกไป ก็จะให้ไทยเป็นสนามแรกในการ test เช่นเดียวกัน ก็เท่ากับว่าจะมีการ test ในทวีปเอเชีย ในโซน Southeast Asia 2 ครั้งเลย นะครับ ไทยจะได้รับสิทธินั้น 2 ปีซ้อน ซึ่งในมุมมองนะครับ โอเคแหละ เราอาจจะยอมเสียช่วงเวลาที่เป็น ช่วง peak ๆนะครับ ช่วง prime ในการลุ้นแชมป์โลก แต่เราก็ได้ กลับมาสิ่งสำคัญเลยคือ 1. ความสดใหม่ของ MotoGP ที่จะมาสู่บ้านเรา เราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆก่อน เป็นที่แรกของโลก นะครับ แล้วก็ในช่วงของการทดสอบ หรือว่า Official Testing เนี่ย ในมุมมองผมนะ บุรีรัมย์ เหล่าผู้บริหารหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเมืองที่ให้ความสำคัญกับอีเวนต์ แล้วก็เป็นเมืองที่ ใช้ อีเวนต์เป็นช่วง high season ดังนั้นเมื่อมีการจัดการทดสอบหรือว่า Pre-season test นะครับ ผมก็มองอย่างหนึ่งว่าจะมีการเปิดตั๋วให้เข้าชม เปิดซื้อตั๋วให้เข้าชม แต่ด้วยราคาถูกนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมรอบๆสนามด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น มันจะเป็นการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้ เม็ดเงินที่เข้ามาหมุนเวียนในประเทศ 2 ช่วงกับกีฬาชนิดเดียวก็คือ MotoGP นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญมาก แต่ทีนี้เลย สิ่งที่จะดึงดูดคนเข้าสู่สนาม แฟนๆอาจจะกังวลว่า แล้วปีแรก สนามแรก จะมีคนเข้าไปดูไหมครับ จะสนุกเหมือนช่วงปลายซีซั่นไหมนะครับ สิ่งที่มันสอดคล้องกันผมมองอย่างนี้นะครับว่า 1 ปัจจัยที่จะทำให้แฟนๆเข้าไปชมแน่นอนอยู่แล้วบรรดานักบิดกับรถแข่งอีเวนต์ของ MotoGP มันเป็นที่สุดอยู่แล้วนะครับคนเข้าไปดูอยู่แล้ว แต่การที่จะไปดูตั้งแต่ช่วงต้นปีสิ่งสำคัญเลยก็คือการโปรโมทงาน ตั๋วจะโซเอาไหมนั่นคือความสำเร็จนะครับถ้าตั๋วโซเอาได้กับการจัดสนามแรกนั่นคือความสำเร็จมากของไทยกลางปี สิ่งที่จะมากระตุ้นนะครับก็คือแฟนๆชาวไทยนี่แหละ ผมมองไปถึงขนาดที่ว่า ผู้จัดนะครับผู้จัดแล้วก็ ฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการแข่งขันในประเทศไทยเนี่ยมองไปถึงขนาดที่ ถ้าเกิด จะโปรโมทจะต้องโปรโมทด้วยอะไร อยากให้นึกภาพตามนะครับ การโปรโมทที่ดีที่สุดคือการมีนักกีฬาในประเทศไทย การมี home hero เข้าร่วมในจุดสูงสุดของโลก เพราะฉะนั้น ถ้าก้องสมเกียรติจันทรา ถูกประกาศขึ้นเป็นนักแข่ง MotoGP ปุ๊บ มีหรือครับแฟนๆ MotoGP อย่างพวกเรา จะไม่อยากเข้าไปชม การซ้อมของก้อง การลงสนามครั้งแรกในฐานะนักแข่ง MotoGP ของก้อง นี่แหละครับคือสิ่งที่ จะมาช่วย ตัดปัญหาด้านการโปรโมทด้านการขายตั๋วไปเลย นั่นเป็นปัจจัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับแต่รอดูว่า หลายๆอย่างมันจะเป็นเรื่องนี้นะครับ มีบางคนอาจจะมองว่าจะเตรียมงานทันไหมหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเราจัดในเดือน ปลายเดือนตุลาใช่ไหมครับ แล้วก็ ส่วนที่จะมาจัดต่อในปีหน้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเดือนกุมภาไปจนถึงต้นมีนา เรื่องการเตรียมการไม่ต้องห่วงครับสนามพร้อมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องการขนส่งเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับรอดูกัน คือ สิ่งที่ประกาศเป็น Official แน่นอนอยู่แล้วคือประเทศไทยนะครับ เป็นสนามแรกของ MotoGP 2 ปีซ้อนนะครับ คือในปี 2025 และ 2026 เราจะได้จัด Official Testing ด้วยแทนที่ของกาตาร์นะครับ เป็นการเทสครั้งสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย คือ การโปรโมท จะมีทิศทางการโปรโมทอย่างไร จะดึงดูดคนเข้าสู่สนาม ดึงดูดคนให้ ซื้อตั๋วเข้าชมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดเคยมีการใช้ คือประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเคยถูกใช้เป็นสนามในการ test ด้วย ดังนั้นเผลอๆอาจจะมี กิจกรรมการโปรโมทในรูปแบบของ Early Bird โดยที่ขายบัตรนะครับ ขายบัตรในช่วงของสุดสัปดาห์การแข่งขัน แล้วก็ได้สิทธิ์ในการเข้าชมช่วง Winter Test หรือว่า Pre-Season Test ด้วย อาจจะมีนะครับ อันนี้คือผมแค่คาดการณ์นะว่าอาจจะมีเรื่องนี้ นะครับ อาจจะมีเรื่องนี้ก็ได้ แล้วก็แรงโปรโมทเนี่ยผมมองเลย ว่า คือฝ่ายจัดย่อมกังวลอยู่แล้วแหละ ย่อมกังวลอยู่แล้วแหละว่า จะโปรโมทอย่างไรในเมื่อเป็นสนามแรกๆของฤดูกาล แต่ผมก็มองอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าถ้าก้องสมเกียรติจันทรา ได้ขึ้นสู่ MotoGP ในปีหน้า ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ แฟนๆชาวไทยพร้อมที่จะไป support แล้วก็พร้อมที่จะเข้าไป เชียร์เข้าไปชมอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละคือ สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับสำหรับ MotoGP รายการ Thailand Grand Prix ครับ